โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนาย Wave Emmalive2543 นะครับ ก็ เอมมาไลท์นะ ลืมพูดชื่ออีกอะก็นะครับผม คือ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ของ คือตอนแรกอ่ะจะตั้งเป้าไว้ว่า จะทำจนกว่าจะได้ตำนานอะตอมิกใช่ไหมที่ผมเคยบอกไปในคลิป ก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่ง ไม่สามารถทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าติดปัญหาเรื่อง ที่บ้านนะครับ แล้วก็ อาจจะหยุด ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Recity นะครับผม ก็คือไม่ใช่แบบว่าเลิกทำนะครับ แต่ก็ จะเก็บแรงนะครับผมเอาไปทำ Rebirth นะครับ เพราะว่า คือด้วยความที่ว่า ผมเนี่ยอยากจะกลับไปเล่น Rebirth แบบ 100% แล้วนะ จะได้หาคอนเทนต์ไปเปิดแคปซูล แจกของ หรือวิ่ง quest อะไรพวกนี้นะครับผม นะครับทำ quest อะไรพวกนี้นะครับ ก็ ผม หาคลับอยู่นะครับ พี่ๆคนไหนที่ ช่วยผมตั้งแต่ต้นจนถึงจบได้เนี่ยก็ขอบคุณนะครับ ก็ผมอยากอยู่ ผมก็หาคลับอยู่เหมือนกันนะครับผม มีคนไหน มีคลับไหนใจดีนะครับผมก็มาแบกผมหน่อยนะครับ เพราะว่า คือ หลังไมค์อ่ะผมก็ได้เล่นไปบ้างแล้วแหละนะครับผม นะครับ คลิปนี้ ไม่ได้มาวิ่งอะไรหรือ มากนะครับผมเพราะว่า คือ พูดยังไงดีมัน การรีวิวเซิร์ฟพวกเนี้ยเซิร์ฟที่ว่าเถื่อนกว่า Rebirth อ่ะ ผมมีแนวคิดว่ามันเหมือนกันทุกเซิร์ฟอ่ะก็คือพอตันแล้วมันก็เฉยๆอ่ะก็แค่เวล80 200แล้วก็ NPC แอดมินก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วให้เราไปวิ่งพวกแบบตัวที่มันเคยเป็นตัวเติม แล้วก็เอามาเป็นตัว quest ประมาณเนี้ยคือมันก็เหมือนกันทุกเซิร์ฟไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟ ตั้งแต่เซิร์ฟ Dark มาจนถึงเซิร์ฟวันหรือว่าเซิร์ฟใหม่ที่กำลังจะเปิดผมก็อาจจะไปเล่นนะครับแต่ไม่ได้ทำคลิปรีวิวเซิร์ฟนะครับผม ก็ ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจนะครับผมสำหรับคุณ Mac e s q u l y นะครับผมแล้วก็มีคนหนึ่งที่มาคอมเมนต์นะครับก็คือ น้องฟ้าซ่านะครับผมก็ต้องเข้าใจด้วยครับต้องเข้าใจด้วยนะว่า คลาสที่ คุณแม็กเขาได้กับคลาสที่ผมได้เนี่ยคือคลาสที่ผมได้คือผมขอทางแอดมินเขานะ ผมขอทางแอดมินเขานะเนี่ย แจ้งเตือนมันเพิ่งขึ้นเมื่อกี้นะครับผม คือผมขอทางแอดมินเขานะ นะครับ คือผมขอทางแอดมินเขานะครับผม นะครับ ขอทางแอดมินเขา แต่ของคุณแม็กเนี่ยเขาไม่ได้ทำการขอนะครับ ถามว่าเขาขอได้ไหมขอได้นะ เผลอๆอาจจะได้เยอะกว่าผมนะครับ แต่ด้วยความที่ว่า ทางเขาเนี่ยต้องการความที่แบบโอเค แค่มารีวิวเซิร์ฟแล้วก็อธิบาย บอกเกี่ยวว่าเซิร์ฟมันไปรอดไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่า แจกหนักไปอ่ะก็มีแต่เสียนะครับผมบอกได้เลยนะครับ อันนี้คือผมขอ มานะครับผมแอดก็เลยให้นะครับ ซึ่งผมดูคลิปเมื่อกี้เลยนะครับผมดูคลิปเมื่อกี้แล้วก็โอเคมาทำคลิปของตัวเองเพื่อที่จะมาบอกว่า ว่ายุติการรีวิวเซิร์ฟแต่เพียงเท่านี้นะครับผมยุติแบบยุติจริงๆนะครับผม จะไม่มีเซิร์ฟ Reality Server อื่นแล้วนอกจาก Rebirth นะครับตอนนี้นะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะมันเหมือนแบบ ตรงนี้มีด้วยเหรอวะ ตรงนี้มีเหรอวะ <laughs> พานอกเรื่องเฉย นั่นแหละคือ ด้วยความที่ว่า ความคิดส่วนตัวเนาะผมรู้สึกว่าผมไปไม่รอดแล้วว่ะสำหรับคอนเทนต์เกี่ยวกับรีวิวเซิร์ฟนะครับเพราะว่า ทุกคนก็สามารถไปดูช่องคุณแม็กคุณเอ็กซ์คิวลี่ก็ได้นะผมขอเรียกชื่อช่องเยอะกันนะครับ ขอเรียกชื่อช่องเก่าแล้วกัน นะเพราะผมติดปากแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมคลิปนี้ไม่ได้มา วิ่งหรือว่าทำ quest หรืออะไรแล้วนะจะไปเป็นเน้นไลฟ์สดเกี่ยวกับเซิร์ฟ Rebirth ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ จะมีไฮไลท์ก็น่าจะมีคลิปต่อเมื่อทำคอนเทนต์เปิดแคปซูลหรือกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่ก็ขอให้ มีนะครับผมขอให้มีผู้ติดตามมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกคือขอแค่เคลียร์ปัญหาชีวิตแล้วก็ อุปสรรคภายในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมเพราะว่าปัญหามันเยอะนะครับ มันก็ไม่ได้เยอะถึงขั้นแบบว่า ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม นะชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลงนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปอาจจะไม่ได้ อะไรมากมายนะครับผม ตอนแรกผมว่าจะมาฟาร์ม นั่นแหละ แต่รู้สึกว่า คือมันฟาร์มไม่รอดแล้วจริงๆเว้ย ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไหนๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟวันที่ตอนนี้ก็เติมไปแล้วตั้ง700นะครับผม แล้วก็เซิร์ฟอื่นๆที่ผมเคยเติมไปก็ เหมือนจะทยอย ปิดกันแล้วนะ ได้ข่าววงในมานะครับผม Extreme ก็ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เซิร์ฟชิลก็มีแนวโน้มนะครับผม เซิร์ฟซันเซิร์ฟซัตนะครับผมเซิร์ฟซัตนะครับ ก็มีแนวโน้มนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีแนวโน้มปิดหรือว่า กลับมาเล่นนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ได้ข่าววงในมานะ แล้วก็เซิร์ฟใหม่ที่คุณแม็กเขาได้ spoil ผมไว้ก็สิ้นเดือนใช่ไหม สิ้นเดือนก็รอดูว่าจะเป็นแบบแนวไหน แต่ผมก็คิดว่า เหมือนเดิมแหละ ไม่ต่างกับเซิร์ฟที่เคยเปิดมาก่อนหน้านั้นนะครับผม เพราะว่า มันก็เหมือนเดิมกันแค่ วางตำแหน่งของ NPC หรือ rate drop อะไรพวกนี้ที่ต่างกันนะ มีความคิดอย่างนั้นนะ ส่วนเซิร์ฟวันที่กลับมาเปิดใหม่ ผมมีความรู้สึกว่ามันฉีกกรอบ เกม City ไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม เพราะว่า เนี่ย ถ้าเกิดผมจะไปตรงนี้ ผมไปไม่ได้นะ เดี๋ยวจะพาไปดู เนี่ยผมไปไม่ได้นะ แต่เซิร์ฟวันสามารถทำได้นะ เนี่ยเซิร์ฟวัน วิ่งไปนู่น ไปที่ท่าเรือตรงนู้นได้เลยอะ่ะ จะจามเลยจอด นะครับ โอเค ก็ อย่างที่บอกนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเล่นนะ ก็ตามมาได้นะผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Discord แล้วก็เว็บไว้ให้นะครับ ส่วนใครที่ขอไม่ได้ใครที่เข้าดิสไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการสร้างลิงก์แล้วก็เชิญเข้ามาให้ใหม่นะครับผมส่งลิงก์มาให้ใหม่นะครับ ก็ขอร้องนะอย่าดราม่านะครับผมเพราะว่าผมขอนะเนี่ย cash ผมก็เหลือเท่านี้แล้วผมเอามาซื้อเซตนกคิงนะครับ เซตนกคิงก็ เซต3,000อ่ะเซต3,000คือ cash อะผมขอเว้ยคือ cash อะผมขอเนี่ย แล้วแต่มันมี quest ได้ทำนะมันมี quest ได้ทำสำหรับสปาร์ตา ซื้อสปาร์ต้า20,000แล้วไปทำ quest ตัวนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูมีเท้าปะวะโอเคมีเท้า เนี่ยซื้อสปาร์ต้ามาแล้วก็ไป quest ตรงโทกุดง ใช่ไหมไป quest ตรงโทกุดงออกประตู4เลยนะครับผมออกประตูเวล17เลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะเดี๋ยวพามาดู สำหรับหรือว่าใครจะเล่นอะไรนะ ไอ้รถ รถอะไรนะรถ BMW อ่ะไอ8อ่ะอะไรสักอย่างนึงอ่ะผมติดชื่ออะ ไบโอนิกไบอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย นะครับผมเนี่ยใบงัวแกง SP อะไรพวกนี้ก็คือแจกตลอดนะครับผมขึ้นมานะครับ นี่นะอยู่ที่ตัวนี้นะ BORN นะครับผม ไม่ใช่ PORN นะอย่าอ่านผิดนะอย่าอ่านผิด no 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 น้องเพนกวินตัวนี้นะผมจะมี quest นะครับสำหรับเซตสปาร์ต้าคันนี้นะ ส่วนใครที่เล่นANX นะครับผมใครที่เป็นสายรถ ANX เนี่ย ก็อยู่ตัวนี้นะครับผม ออกมาประตู2นะครับ เดี๋ยวออกมาประตู2แล้วก็มาตรงนี้เลย พยายามรับ quest ให้หมดทุกตัวนะครับผมเพราะว่า คุณ เล่นวันเดียวเนี่ยคุณตันได้เลยนะผมบอกได้เลย แค่ไปฟาร์มเงินอะไรพวกนี้ก็ซื้อตำนานได้แล้วเนี่ย ANX เนี่ยใครสาย ANX ก็มาวิ่งได้เลยนะครับเพราะว่า ให้พอๆกับสปาร์ต้าผมเลยอ่ะ ให้พอๆกันเลยใช่ โบนัสเซตให้พอๆกันเลยไว้กับสปาร์ต้านะครับก็โอเคไม่มีอะไรมากแล้วแหละคือคลิปนี้ก็มาแค่นี้นะครับผมไม่ได้มาวิ่งไม่ได้มาอะไรก็ขอขอบคุณทางทีมงานนะครับที่ให้ crash ผมมานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ กลับไปบอกทีมงานว่าลบตัวได้เลยนะครับผมเพราะว่าผม มีปัญหาส่วนตัวเข้ามาแล้วนะครับอยู่ดีๆแม่งปัญหาชีวิตจะเข้ามาก็เข้ามาโดยแบบไม่ทันตั้งตัว กูก็ตั้งหลักไม่ทันเหมือนกัน <laughs> นะแล้วก็ ใครอ่ะ เอ้ยช่างมัน คารีเวล200คืออะไรอ่ะ อ๋อ เลิฟมาม อันนี้เหมือน quest ใหม่ปะ สำหรับรถเลเวล200เท่านั้นด้วยนะอีเวนต์วาเลนไทน์ ต้องการ item อีเวนต์วาเลนไทน์จากตัวไหนก็ไม่รู้ นะโอเคครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Emmalive2543 นะครับสามารถคอมเมนต์ติชมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอ่านนะครับส่วนเรื่อง crash เนี่ยขอร้องนะขอเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าเห็นมาแล้วก็ คือกูขอ บอกแล้วบอกตั้งแต่คลิป EP แรกๆแล้วสำหรับที่ทำเซิร์ฟรีวิวเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟไหนที่ผมขอได้ผมก็ขอบคุณแอดมินนะครับส่วนเซิร์ฟไหนที่ผมขอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเข้าใจกับทางเซิร์ฟนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่า แจกของผมเยอะกว่าและแต่ทำไมไม่ให้นัก stream คนอื่นเท่ากับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะไปแจ้งให้ลบข้อมูลของผมออกให้หมดนะครับนะแล้วผมก็กลับมาเล่นใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผม นะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับผมไปแล้วนะครับ12 นาทีพอดีเลยนะครับ ก็กด Subscribe ให้ถึง 1,000 เร็วๆนะครับผมตอนนี้ก็ 218 219 แล้วนะครับ ขอบคุณที่อยู่ดูนะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ